ท่าน วันนี้ก็มาพบกับทุกท่านเนาะ ทาง YouTube ก็หลังจากที่ได้เปิดช่อง YouTube มาปีกว่าๆ นะ ก็ที่ YouTube วัดเสลานาก๊อก วัดเสลา Temple เนาะ อันนี้ก็มีผู้ติดตาม 212 คนนะ ตลอด 1 ปีที่ผ่านมา อันนี้ก็เรียกว่าเป็น YouTube ช่องของวัดเสลานาก๊อกที่ได้นำเสนอสาระธรรม ธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีแรงใจ มีกำลังใจกับผู้ที่ติดตาม ผู้ที่คอมเมนต์มาให้เนาะ ก็มีแรงใจที่จะทำคลิปต่อไปเพื่อจะได้เผยแผ่ได้ประกาศธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนำเสนอประเพณีวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของท้องถิ่นชุมชนบ้านเรา ให้สาธุชนได้รู้ ได้เห็น ได้ชม และก็เป็นการบันทึกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ เราก็ใช้สื่อในที่ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับพระศาสนา กับพระศาสนา นั้นก็ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาที่ได้เปิดช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อก หรือ Wat Salaonakok Temple นะ ก็ได้รับการตอบรับจากผู้ชม ผู้ติดตาม ผู้คอมเมนต์มาก็ถึงจะไม่มาก นั่นก็คือรูปแบบการทำงานด้านพระศาสนา ด้านประกาศธรรมนะ อาจจะไม่หวือหวาเหมือนกับการช่องอื่น แต่ก็ดีใจอย่างหนึ่งก็คือได้เผยแผ่ ได้ประกาศธรรม ได้นำเสนอหลักธรรมคำสอนประเพณีวัฒนธรรม วัดวาอารามต่างๆ ในพุทธศาสนาบันทึกจารึกไว้ทางช่องโซเชียลนะ ทางช่องโซเชียลให้ พุทธศาสนิกชนได้ดูได้ชม แล้วก็เป็นการนำเสนอประเพณีวัฒนธรรม ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ศึกษาได้เรียนรู้นะศึกษาได้เรียนรู้ตลอดถึงกิจกรรมของวัด กิจกรรมทางคณะสงฆ์ในบางโอกาสที่มีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมทางคณะสงฆ์ก็ จะบันทึกไว้ แล้วก็มาอัปโหลดทางช่อง YouTube เพื่อให้ สาธุชนทุกท่านได้ดูได้ชมได้ศึกษาเป็นข้อมูล นะก็ ครบ 1 ปีตามที่ได้เปิดช่อง YouTube มานะก็ ดีใจนะกับ ผู้ติดตาม 212 คน212 คนนะก็ นี่ก็ถือว่าได้พัฒนามาสู่ระดับหนึ่งนะก็ ยังต้อง มี อะไรหลายๆอย่างนะที่จะต้องปรับปรุง แล้วก็พัฒนาฝีมือแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ ในการทำช่องเช่นพูดนี่ก็พูดผิด ในการทำช่อง YouTube ให้เป็น ข้อมูลศึกษา เล่าเรียนบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไปแล้วก็ในขณะที่เราให้ความรู้ ให้ข้อคิด ให้คติธรรม ให้เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ กับสิ่งใหม่ๆกับ คำติชม รูปแบบการนำเสนอหลายๆอย่างทั้งเทคนิค ทางเทคนิคก็อาศัยการศึกษา จากกูรูในช่อง YouTube และก็ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ที่ประสบความสำเร็จมาจนมีคนยอดไลค์ ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนคนเป็นล้านคนก็มีนะก็ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาฝีมือไป เรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะก็ อาจจะไม่มากก็น้อยนะอาจจะไม่มากก็น้อยนะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ส่งจิตส่งใจ ส่งภาพแห่งความดีงามความประทับใจ ท้องถิ่นท้องที่วัฒนธรรมให้คนที่ บ้านเรานะที่อยู่ต่างที่ต่างแดนต่างประเทศ ได้รู้ได้เห็นนะอาจจะเป็นการ ได้หายคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ และก็ได้ทราบข่าวคราว ได้ดูข่าวคราว ทางบ้านเกิดของตัวเองนะครับที่บางท่านบางคน เราก็อยู่ต่างจังหวัดบางท่านบางคนก็อยู่ต่างประเทศนะอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะนี่ก็แล้วก็ ได้ประกาศบุญเชิญชวนทุกท่านได้ทำบุญซึ่ง วัดในพุทธศาสนานั้นก็การที่จะสร้างวัดพัฒนาวัดนะก็ อาศัยกำลังบุญนะการบริจาค ทำบุญของญาติโยมพุทธศาสนิกชนมาทำบุญนะก็ วัดวาพระศาสนาของเราเจริญ ไม่ว่าจะเป็นด้าน ถาวรวัตถุโบสถ์วิหารกุฏิก็ดีนะก็โดยมากแล้วก็เป็นงบประมาณที่ได้จากการทำบุญของญาติโยมนะจากกฐินบ้าง ผ้าป่าบ้างจากการรับจองเป็นเจ้าภาพบ้างนะก็เก็บเล็กผสมน้อยก็ทำไปเรื่อยๆนี่ก็ศาสนาของเรามั่นคงได้ เพราะว่าญาติโยมยังมีศรัทธา ที่จะทำบุญนะ ที่จะทำบุญนะทนุบำรุงพุทธศาสนาตามกำลัง ทรัพย์ตามกำลังสติปัญญาตามโอกาสตามเวลาที่พอจะทำได้นะก็ พัฒนาวัดวาพระศาสนาของเราให้เจริญมั่นคงต่อไปเพราะอันนี้คือ พุทธศาสนาของเรานะก็มีทุน ได้ก็ต้องอาศัยแรงบุญแรงศรัทธาการร่วมทำบุญการบริจาค การเสียสละทำบุญของญาติโยมนะ หลวงพ่อหลวงตาได้ รับการบริจาคทำบุญจากญาติโยมแล้วก็มา พัฒนาวัดพัฒนาศาลาสร้างวัดสร้างศาลาพัฒนา ด้านการศึกษาเล่าเรียนต่างๆนะก็เพื่อที่จะ ทำพระศาสนาของเราให้เจริญมั่นคงยิ่งขึ้นไปนะญาติโยมนี่ก็ วัดวาในพระพุทธศาสนาก็อาศัยกำลังบุญกำลังศรัทธาญาติโยมเป็นหลัก ในการที่จะนะ ขับเคลื่อนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ให้ ยืนยาวนานต่อไปนะก็ ส่วนหนึ่งนะญาติโยมก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกัน ก็นะก็ การสร้างเนาะการสร้างการพัฒนาของเราก็อาศัย แรงบุญแรงศรัทธา ของพุทธศาสนิกชนเป็นหลักในการบริจาค นะมาก็ตั้งแต่โบราณกาลมานะเพราะว่า พุทธศาสนาของเรานะก็อยู่ที่พลังศรัทธาการทำบุญของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะก็อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็สำเร็จลุล่วงมาด้วยดีแล้วก็มีความเจริญมีความก้าวหน้าได้นะก็ส่วนหนึ่งนะญาติโยม อันนี้ก็ชื่นชมในพลังบุญพลังศรัทธาที่ทุกท่าน ได้ร่วมเป็นแรงบุญแรงใจในการทำบุญทนุบำรุงพุทธศาสนาของเรา ดังนั้น Wat Salaonakok นะตำบลห้วยสำราญอำเภอขวัญจังหวัดศรีสะเกษนะญาติโยม ก็ตลอดปีที่ผ่านมาที่สร้าง YouTube ก็ได้สื่อสารได้นำสื่อประเพณีวัฒนธรรมการพระศาสนาการศึกษาเล่าเรียน ความเป็นอยู่ของประชาชนในถิ่นนี้แถบนี้ให้ พุทธศาสนิกชนผู้รู้ผู้ใฝ่รู้ผู้ใฝ่เรียน ได้เห็นได้รู้ได้เข้าใจเนาะและก็เป็นกระบอกเสียงในการนำธรรมะมาประกาศมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้เข้าใจ ช่องทางหนึ่งด้วยนั้นก็หนทางในการติดตาม ดูข่าวสารข้อมูล ประเพณีวัฒนธรรมธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ก็ได้ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊กวัดเสลานาก๊อก แล้วก็ทาง YouTube วัดเสลานาก๊อก แล้วก็ทาง Instagram IG ก็วัดเสลานาก๊อกนะญาติโยมก็ติดตามได้ นี่ก็นะคือหนทางในการประกาศพระศาสนาประกาศวัดประกาศวาให้พระอินทร์ร่วมชม พระพรหมร่วมอนุโมทนาเทวดาร่วมอวยพรราษฎรร่วมอนุโมทนายินดี ในบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายทุกท่านเนาะก็หนทางการทำ YouTube นะก็ ใช้ โทรศัพท์ Realme 7i นะ Realme 7i นะก็ ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายไมค์ ก็ไม่ได้ใช้นะก็ไม่ได้ใช้ ก็ใช้วัสดุที่มีอยู่อุปกรณ์ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์เพื่อการประกาศพระศาสนาของเรา ต่อไปนะสำหรับคลิปนี้เนาะก็พบปะกับทุกท่านเพียงแค่นี้ก่อนนะก็ ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นำข่าวสารที่ดีทางธรรมะของพระพุทธศาสนาประเพณีวัฒนธรรมบ้านเราให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ศึกษาได้เรียนรู้ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน